สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเราจะนำเสนอความคืบหน้าและข่าวล่าสุดของลุงพลนะครับมาให้ท่านได้ฟังทุกวันเลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเป็นข่าวดีนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือก Friends นะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความ ที่เป็น ข่าวดีนะครับดังนี้ครับ เฮ้ยแก จำวันที่ 11 ได้มะวันที่ลุงไปรับพระอะตำรวจเขาเอา GPS ไปตรวจแล้วนะตำรวจได้ยินเสียงเพลงต่ายอรไทยที่เปิดในรถช่วงไปส่งพระด้วยและได้ข้อมูลและพิกัดจริงด้วยไม่ใช่แค่ คำบอกเล่าของลุงและพระเคลียร์ไหมเคลียร์ยัง มึงจบนะมึงจบไหมนะครับ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้เป็นจำนวนมากเรามาฟังกันดูนะครับคนแรกบอกว่าเยี่ยมเลยครับ คนถัดมาบอกว่าแสดงว่าตำรวจชุดหลังมีข้อมูลจริงไม่ใช่ข้อมูลเท็จชิมิ คนถัดมาบอกว่าคนจริงกลัวอะไรว่ามะคนถัดมาบอกว่า จริงลืมข้อนี้ไปเลยคนถัดมาบอกว่า ถ้าหาไทม์ไลน์อันนี้ไม่ได้จะไม่นอนคาใจคนถัดมาบอกว่าเธอมันร้าย คนถัดมาบอกว่า FC ฉันเยอะเด้อคนถัดมาบอกว่าแจ่มคนถัดมาบอกว่า ถ้ารถลุงนั้นมีกล้องทุกอย่างก็ชัดเจนคนถัดมาบอกว่า นึกว่าจะไม่ได้เอาไปตรวจละค้นรถอย่างเดียวคนถัดมาบอกว่าตกลงรถลุงมีกล้องจริงใช่ไหม คนถัดมาบอกว่ามีจ้าคนถัดมาบอกว่าไหนป้าบอกกล้องเสียนานแล้วคนถัดมาบอกว่าก็ไม่รู้นะคะอันนี้ได้ข้อมูลมาแบบนี้คนถัดมาว่าอ๋อคนถัดมาบอกว่าข่าวดีสินะเย่เย่คนถัดมาว่าอย่างน้อยก็ไปจริงไม่ได้อาบน้ำ7 นาทีแล้วขึ้นเขาเด้อคนถัดมาบอกว่าหมั่นไส้สาโทผุดผุด คนถัดมาบอกว่า ชัดเจนบอสาหิ้วหิ้วปรบมือให้เพิ่นแนสูคนถัดมาบอกว่าแจ่มเลยครับ คนถัดมาบอกว่า ขุดจ้าขุดขุดจ้าอย่าให้พลาดเด้ คนถัดมาบอกว่าผมว่าเป้าหมายมันยังเหมือนเดิมคนถัดมาบอกว่าก็รอดูกันต่อไปนะคะใกล้จะ120 วันแล้ว คนถัดมาบอกว่าตำรวจเขามีข้อมูลทุกคนหมดครับ มีแต่สื่อที่เอาไมค์ไปจ่อคนนั้นทีคนนี้ทีคนโน้นทีแล้วพวกเรามาวิจารณ์อีกคนถัดมาบอกว่าบางทีเขาก็เงียบจนเรากลัว คนถัดมานั้นบอกว่า ถ้าจริงก็นับว่าเป็นข่าวดี คนถัดมาบอกว่าอย่างน้อยมีไทม์ไลน์ของตัวเองแน่นอน คนถัดมาบอกว่าถ้าตรวจสอบได้ก็ดี เพราะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงที่เปิดในรถก็ต้องได้ยินเสียงคุยกันในรถ ทีนี้แหละจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไร คนถัดมาบอกว่าใช่ค่ะ ต้องได้ยินหมดแหละ คนถัดมาบอกว่าถ้าเป็นลุงคงปิดคดีนานแล้วชิมิ คนถัดมาบอกว่า นั่นแหละค่ะ ค้น ซะขนาดนั้นสอบกี่รอบ ไปบ้านลุงพลบ่อยมาก คนถัดมาบอกว่า ถูกต้องครับ ไม่ว่าคนร้ายเป็นใครในบ้านกกอกต้องติดคุกชมพู่เดินขึ้นไปตายเองไม่ได้ คนถัดมาบอกว่าใช่ครับ คนตามข่าวตั้งแต่ต้นจะรู้ข้อมูลนี้ซึ่งส่วนมากจะเป็น FC ลุงพล คนถัดมาบอกว่า เพื่อนสาก็จะตอบมาว่าแค่นี้ยืนยันไม่ได้หรอกว่าลุงพลนั้นอยู่ที่ไหน GPS คลาดเคลื่อนได้ ลุงต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ตอบให้ได้ปลอจำคำพูดทะและแทแถมันได้ขึ้นใจ ได้ยินแล้วอยากทุบทีวีแต่เสียดายตังค์คนถัดมาบอกว่า ก็ไม่รู้แหละค่ะสงสัยลุง พวกเราก็สงสัยอีแม่เช่นกันสงสัยจนถึงปัจจุบันนี้คนถัดมาบอกว่าจะจริงไม่จริงมันก็จะแพร่มอยู่ประโยคเดียวว่าสาเหตุที่ทำให้เลือกฝ่ายลุงคนถัดมาบอกว่าเบื่อคำพูดมีมาตลอดเมื่อไหร่จะเลิกเล่นละครคนถัดมาบอกว่าใช่แล้วพี่ได้ยินไมเกรนขึ้นโคตรแถเก่งคนถัดมาบอกว่า มันกะจะเล่นลุงให้จม ธรณีเลยดูเหตุการณ์แล้วขนาดนี้ยังไม่ยอมจบ คิด ตั้งแต่มันพูดหยอดตำรวจอยู่เรื่อยว่า แม่เชื่อใจตำรวจคืออยากให้สืบต่อคือเน้นทางตำรวจมากเหมือนนางจะมั่นใจว่าตำรวจชุดนั้นจะเอาผิดลุงพลได้ดีนะที่ลุงพลเป็นคนดีมีตัวช่วยเยอะจากพลังบริสุทธิ์ของประชาชนอ้อ อย่าง ที่ป้าถอน เป็นพยานให้กับลุงพล ได้เพราะว่าไปวัด GPS ด้วยกันค่ะคนธรรมาบอกว่าใช่ค่ะคิดเหมือนกันยิ่งมันพยายามทำลายลุงเท่าไหร่ลุงยิ่งดังเป็นพลุแตก ผลสะท้อนมันเห็นผลได้ชัดเจนจริงๆคนธรรมาบอกว่าสุดยอดค่ะตามทุกโพสต์นะ ไม่ได้เข้ามา2วันตามหาโพสต์ของคุณอยู่คนธรรมาบอกว่าสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ คนถัดมาบอกว่าจบไหมมึงชอบคำนี้คนถัดมาบอกว่าแมนแมนคุยกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับที่ชาวเน็ตนะครับซึ่ง อยู่ในกลุ่ม ออยสีและผองเผือกเฟรนด์นะครับได้โพสต์ข้อความเหล่านี้ไว้นะครับซึ่งทางเรานะครับไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือไม่นะครับแต่ว่าเป็นความ คืบหน้าทางโลกออนไลน์นะครับก็นำเสนอให้ท่านได้ฟังกันนะครับต้องขอบคุณทางกลุ่มออยสีและผองเผือกเฟรนด์มาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับของลุงพลมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ชื่อว่า ออยสีและผองเผือกเฟรนส์นะครับได้โพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ความจริงที่ควรรู้นะครับ ใครเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลคือผู้ต้องสงสัยใครเป็นคนสงสัยสาวิตรีเป็นคนสงสัย สาวิตรีเป็นใครสาวิตรีเป็นแม่ของน้องชมพู่ซึ่งเป็นผู้สูญเสีย จึงขอบอกว่าการสงสัยของสาวิตรีไม่มีผลทางกฎหมายและไม่มีผลทางคดีเพราะสาวิตรีไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จริงอยู่การกล่าวหาคนอื่น อาจเป็นสิ่งที่ใครๆสามารถทำได้หากไม่กลัวว่าคนที่เรานั้นไปใส่ร้ายหรือกล่าวตู่เขานั้นจะฟ้องหมิ่นประมาทเอาภายหลังการที่นายชัยพลวิภาถูกนางสาวิตรีกล่าวหาจึงเป็นเพียงการใส่ร้ายของคนคนหนึ่งที่มีต่ออีกคนหนึ่งแบบนี้จะนับว่า คนที่ถูกใส่ร้ายนั้น เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีไม่ได้เพราะไม่ได้เกิดจากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่ง เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนหาความจริงโดยตรง หากการกล่าวหาของคนคนหนึ่ง มีผลต่อรูปคดีและสามารถทำให้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหา กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นคนร้ายได้แบบนี้เราคงมีผู้ต้องสงสัยเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่านายชัยพล คือผู้ต้องสงสัยหรือเป็นคนร้ายจึงเป็นการเข้าใจผิดอย่างแรง หากเราใช้บริบทเดียวกันนี้บ้างในทำนองว่ามีคนกล่าวหาว่านางสาวิตรีและนายอนามัยเป็นคนที่น่าสงสัยจะเป็นคนก่อคดีและเป็นคนร้ายในคดีนี้แบบนี้ทั้งสองคนที่เอ่ยชื่อมานี้จะไม่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเช่นที่นายชัยพลได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยดอกหรือ การจะเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ถูกสงสัยนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ทำคดีเขาเป็นคนชี้ไม่ใช่ใครก็ได้จะมีสิทธิ์ชี้ว่าคนโน้นคนนี้คือผู้ต้องสงสัยนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้ จะได้ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเรื่อยเปื่อยจนกลายเป็นวิวาทะกันทางโลกโซเชียลแบบ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเชียร์กันโดยไม่มองดูข้อเท็จจริงอะไรเลย ภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้เป็นจำนวนมาก ดังนี้นะครับ แจ่มเลยขอแสดงความชื่นชมคุณค่ะคนถัดมาบอกว่าชัดเจนค่ะ คนถัดมาบอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอามาอ้างได้เลยว่าลุงทำ มีแต่บ้านสามหลังหรือแม่เท่านั้นที่สงสัยลุงจึงไม่มีผลทางกฎหมายเลยคนถัดมาบอกว่าใช่เลยค่ะคนถัดมาบอกว่าลุงขอร้องเถอะจบคดีฟ้องมันสักตั้งนะ ดัดนิสัยเร็วๆมันจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นคนถัดมาบอกว่า แจ่มเลยค่ะคนถัดมาบอกว่าชัดเจนค่ะไม่ต้องหนุนเสาแต่เปลี่ยนรูปอีแม่หน่อยได้ไหมคือเลื่อนมาเห็นแล้วตกใจค่ะคนถัดมาบอกว่า หน้าตาแม่ดุดัน ก้าวร้าว คนถัดมาบอกว่าอยากให้แม่ทำใจ บางคนเขาก็เจอแบบแม่เขาก็ทำใจตำรวจเขาก็หามาทั้ง3 เดือนแล้วจ้าคนถัดมาบอกว่า แม่ผู้สูญเสีย ลดทิฐิลงไปขอโทษพี่เขยพี่สาวน่าจะเป็นผลดีกับตัวแม่เองมากกว่าเรื่องทางคดีก็รอทางตำรวจ ตรวจสอบกันต่อไปดีกว่านะแม่ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นะครับที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับและได้โพสต์ข้อความไว้หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกลุ่มออยสีและผองเผือกเฟรนส์เป็นจำนวนมากนะครับ